สวัสดีครับ วันนี้พี่จ่ามาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนการลาออกจากราชการจากประสบการณ์ของพี่จ่านะครับ จะเน้นไปทางข้าราชการทหารเนาะพี่จ่าได้ตัดสินใจลาออก ด้วยเหตุผลหลายๆหลายๆอย่าง รวมทั้งการไปช่วยเหลือครูแดนด้วยนะครับ ต้องใช้ เวลาราชการค่อนข้างเยอะก็เลยตัดสินใจลาออกนะครับ ขั้นตอนนะครับขั้นตอนการลาออกเนี่ยคือ ขั้นแรกเลยนะครับ ท่านต้องพิจารณาตัวเองก่อนว่า มีหนี้สินหรือไม่นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้เงินสดเนี่ยไปปิดหนี้นะครับ อย่างเช่นสหกรณ์อทบคบขหรือธนาคารนะครับที่เป็นโครงการที่เรายื่นกู้อยู่นะครับอันดับแรกเราคิดถึงเรื่องนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีไม่ต้องคิดนะครับอยู่ทนอยู่ต่อไปนะครับสมมติว่าถ้าเรามีแล้วนะครับสมมติว่าเรามีเงิน ที่พอเพียงพอที่จะไปใช้หนี้ได้นะครับ เราไปปิดเลยนะครับไปทำเรื่องกองร้อยก่อนนะต้นสังกัดเราก่อนทำเรื่องหาผู้บังคับบัญชานะครับ ท่านก็จะ พิจารณานะครับว่าเรามีคดีความมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ เพื่อทำการตรวจสอบหนี้สินนะครับ หลังจากนั้นเราได้ ใบ ผู้พันเซ็นให้นะของพี่จ๋านะผ่านกองร้อยเสร็จปุ๊บขึ้นหาผู้บังคับกองพันท่านเซ็นมาให้แล้วก็ให้ เอาใบตัวเนี้ยนะครับ ให้แผนกกำลังพล นะครับ หรือฝ่ายบุคคลถ้าเป็นโรงงานนะ กำลังพลก็จะนำเรื่อง ให้เราเนี่ยไปตรวจสอบหนี้สิน ที่แรกที่เราจะไปเลยก็คือกรมสวัสดิการทหารบกนะครับ พี่จ่าจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนในกรุงเทพไปแหละนะครับแถวๆใกล้ๆสะพานแดงนะครับ ก็ไปยื่นเรื่องเสร็จปุ๊บนะครับ ทาง หน่วยเนี่ยเราก็ไปที่ ที่เราเป็นหนี้สินนะไปที่สหกรณ์ของจ่าเนาะมีสหกรณ์ แล้วก็ไปที่ธนาคารออมสินนะครับ สมัยนู้นจบมาใหม่ๆนั่นแหละนะครับพี่จ่าก็ปล่อยหนี้สินให้มันค้างไว้ให้มันหักเงินเดือนไปอัตโนมัติพี่จ่าไม่แทบไม่รู้เลยว่าเงินเดือนตัวเองเท่าไหร่นะครับ ไอ้ท้ายๆมันเท่าไหร่แต่ที่แน่คือ20,000กว่าๆนะครับแต่ว่าท้ายๆเลขท้ายมันไม่รู้เท่าไหร่เพราะได้ไม่ได้สนใจเงินเดือนเลยนะครับ เข้าเท่าไหร่ก็เท่านั้นพี่จ่าก็ทำข้างนอกมากกว่า พอเราไปทำเรื่องปิดเอาเงินสดนะครับ ไปปิดธนาคาร เอาใบเสร็จมา ไปสหกรณ์สหกรณ์นี่ข้อดีของสหกรณ์นะครับสมมติว่าเรามีเงินวงเงินกู้อยู่200,000นะครับ เรามีหุ้นถือหุ้นอยู่ในนั้น ประมาณแสนกว่าบาทหรือ100,000นะครับสมมตินะ เราก็สามารถจ่ายครึ่งหนึ่งได้นะครับที่เหลือเนี่ยสหกรณ์เขาจะหักจากหุ้นเราเองนะครับ อันนี้คือข้อดีของสหกรณ์นะที่พี่จ่าเจอมานะอันนั้นพี่จ่ารู้สึกว่า กู้ตั้งแต่สมัยเป็นสิบเอกนู่นแหละนะครับสิบเอกนู่นแหละ ก่อนที่จะทำธุรกิจนะก็ทิ้งเงินค้างเอาไว้ให้เขาหักไปเรื่อยๆหักเดือนไม่เท่าไหร่เอง แล้วก็มาโดนหักเรื่อง ค้ำประกันนะครับเรื่องเพื่อนในรุ่นเดียวกันเนี่ยนะครับ ไป โดนไล่ออกราชการนะครับ เรื่องคดียาเสพติดนะครับโดนไล่ออกไปก็เลยต้องมารับผิดชอบร่วมกันกับเพื่อนๆในกลุ่ม น่าจะประมาณ10กว่าคนนี่แหละหรือ กลุ่ม10คนน่าจะหมดแล้วเหลือ3-4คนนี่นะครับ ก็ปิดเสร็จปุ๊บเอาใบเสร็จมานะครับ มายื่นที่ กำลังพลฝ่ายกำลังพลนะครับแล้วน้องๆหรือพี่ๆที่ทำเกี่ยวกับบัญชีเนี่ยเขาก็จะทำเรื่องให้เรา นะครับพอเรื่องอนุมัติปุ๊บนะครับ ก้อนแรกที่ได้คือเป็นของกบขนะครับกบขก็จะมีให้เลย รู้สึกว่าประมาณ 200,000 นะครับ 200,000 เต็มๆนี่แหละนะครับ 200,000 ให้มาก้อนแรกทีนี้เราก็รอไปเรื่อยๆเรื่องก็จะไปถึงมทบนะครับคันของพี่จ่าจะอยู่ขึ้นตรงกับมทบ16นะครับมทบ16ก็คือราชบุรี เรื่องก็จะไปถึงนู่นสมุดประวัติเขาก็จะไปเช็คอะไรให้ทุกอย่างกำลังพลเขาทำให้เราทุกอย่างนะครับ ก็เสร็จ เงินก้อนต่อมาน่าจะเป็นของอทบ นะครับน่าจะเป็นของอทบเงินฝากเรานะเงินฝากเราที่เราฝากเข้าไว้ไม่รู้ว่าเขามีดอกเบี้ยให้หรือเปล่านะครับแล้วเงินก้อนสุดท้ายรู้สึกจะเป็นเงินเบี้ยหวัดที่เราเงินเดือนเรานะครับเงินเดือนเราครั้งสุดท้ายนะครับ พี่จ่าอ่านระเบียบดูมันเป็น พี่จ่าเนี่ย มันจะมีรับราชการ1ปีถึง15ปีนะครับแต่ไม่เกิน25ปี นะครับก็จะได้กี่เท่าอ่ะ20ถึง50เท่าหรืออะไรสักอย่างแต่ของพี่จ่าเนี่ยมันเกิน15ปีแต่ไม่ถึง25ปีนะครับ รวมเวลารับราชการเนี่ย22ปีรวมพลทหารด้วย2ปีนะครับแล้วก็รับราชการ เป็นข้าราชการประจำเนี่ยอยู่ที่20ปีนะครับก็เป็น22ปี แล้วก็เขาก็จะคำนวณเงินเดือนสุดท้ายคูณด้วยอายุราชการเรานะครับอันนั้นคือคร่าวๆที่พี่จ่าทราบมาจากหน่วยคือไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่แต่ว่าก็ เอามาให้กูแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้ได้เท่าไหร่น้องทางหน่วยบอกว่าขอให้พี่จ่าอยู่อีกต่ออีก3ปีให้มันครบ25ปีจะสามารถ early ได้ไหมผมไม่รอแล้วยังไงก็ไม่รอจริงๆอยากจะออกตั้งแต่10ปีที่แล้วนู่นซ้ำไปนะครับก็อยู่ช่วยผู้บังคับบัญชาไปพอถึงวาระเราเนี่ยก็ประมาณนี้ได้ออกนะครับก็คือขั้นตอน รายงานหน่วยก่อนอันดับแรกคือ คำนวณหนี้สินตัวเองก่อนนะครับเงินเรามีใช้หนี้ไหมนะครับถ้าคนที่ถึงได้พยายามบอกน้องๆนะครับนี่คือถือว่าเป็นคลิปแนะนำไปถึงน้องๆนะครับน้องๆลูกๆหลานๆที่จะเข้ามาเป็นข้าราชการเนี่ยให้จำฟังคำลุงฟังคำ อาฟังลุงฟังอาฟังพี่นะครับยังไงก็รุ่นพ่อแล้วล่ะนะครับรุ่นใหม่ๆที่เข้าไปเรียนเนี่ยเข้าไปเป็นนักเรียน10เนี่ยพี่จ่าเป็นรุ่นพ่อแล้วนะครับเพราะว่าลูกชายพี่จ่าก็อายุ18 19แล้วนะครับคนที่จะเข้าไปเรียนเรียน10เนี่ยก็คงต่ำกว่านั้นนะครับจบแค่ม.3 ก็ไปต่อนักเรียน10หรือจบม.6 ไปต่อก็ได้นั่นคือแบบรุ่นลูกแล้วนะครับให้ฟัง หนึ่งเข้าไป ลองประหยัดดูก่อนใช้เงินเดือนเราก่อน นะครับใช้เงินเดือนเราอยู่แบบประหยัดก่อนอย่าเพิ่งไปเวอร์หรูหราอย่าเพิ่งไปคิดถึงรถหรูรถ ในที่เราพอจะมอเตอร์ไซค์พอจะขี่ได้ก็ขี่ไปก่อนเพราะว่าเราทำงานในหน่วยอยู่แล้วนึกออกไหมเรามีที่พักนะครับที่พักฟรีเอาหักค่าน้ำค่าไฟเดือนนึงก็ไม่กี่ร้อยนะครับหักค่า สายเคเบิลทีวีอะไรพวกนี้ก็ไม่กี่ตังค์นะครับเดือนหนึ่งก็โดนหักอยู่100 กว่าบาท200นะครับหรือก็อาจจะหารกันบางหน่วยก็จะให้หารกันค่าลงค่าน้ำนะครับหารกันใครใช้มากใช้น้อยก็หารเสียเท่ากันอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นแล้วแต่นโยบายของแต่ละหน่วยนะครับ เบื้องต้นก็คือตรงนี้เราจะมีหักฌาปนกิจบ้างเงินเดือนเรานะมีหัก ที่แน่คือหักฝากกองพัน หัก ฝาก หน่วยแล้วแต่สวัสดิการของแต่ละหน่วยตั้งขึ้นมานะครับหักฝากสหกรณ์หักเข้ากบขอทบอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่ในโหมดหลักร้อยนะไม่มีตังค์ถ้าท่านไปปุ๊บเนี่ยมีโครงการยื่นกู้มาปุ๊บเนี่ยไปกู้มาต้องวางแผนการเงินให้ดีนะครับน้องๆลูกหลานจะเอาไปทำอะไรนะครับเงินก้อนนี้จะไปทำอะไรอาจจะกู้มาแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ก็แล้วแต่นั้นอยู่ที่เรานะแต่คุณพ่อแม่ต้องพิจารณาด้วยว่า เอาลูกเข้าไปเป็นแล้วเนี่ยนะครับอย่าให้ลูกต้อง เป็นหนี้เป็นสินเลยนะครับเราสำรองจ่ายรองรับชีวิตลูกเต้าตัวเองไว้ให้ดีนะครับแล้วก็น้องๆลูกหลานที่ตัวคนเดียวหรือว่าสู้ด้วยตัวเองนะครับ ขาดทุนทรัพย์ในการดูแลจากครอบครัว แต่ต้องเอาความลำบากตัวเองเนี่ยมาเป็นบรรทัดฐานในการใช้ชีวิตนะครับอย่าไปเป็น หนี้อย่าเพิ่งเป็นหนี้นะครับให้เงินเดือนเราสูงก่อนขึ้นไปเรื่อยพอที่จะหักล้างกับสิ่งภาวะภาระที่เราจะต้องเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยให้ได้ก่อน นะครับไม่ใช่ว่าไปถึงปุ๊บโอ้โห หรือว่าคนเราแบบ อย่าง <laughs> ที่คลิปก่อนพี่จ่าบอก5นิ้วไม่เท่ากันนะความคิดความอ่านของเด็กวัยรุ่นนะครับของหนุ่มๆวัยรุ่นเนี่ย ยังอ่อนที่จะคิดถึงเรื่องอนาคตได้แต่บางคนในกลุ่มหนึ่งในนั้นก็ยังคิดได้อย่างรุ่นน้องพี่จ่าเนี่ยหลายคน ยังมีความถ้าภาษาบ้างคืองกอยู่นะครับก็ยังใช้ชีวิตธรรมดาไปเรื่อยๆจักรยานขับไปมอเตอร์ไซค์เก่าๆซื้อรถเก่าๆพอกำลังตัวเองขับไปได้แต่เขาจะเป็นคนที่ขยันเรื่องการเรียนอย่างเช่นร้อยพี่จ่าเนี่ยนะไอ้น้องมหานะครับเขาจะเป็นพระมาก่อนบวชมาเรียนมาก่อนเขาก็จะมี หลักการใช้ชีวิตของเขาแบบพอเพียงนะครับเขาไม่ได้อายใครดังนั้นหน้าตาความหรูหรามันกินไม่ได้นะหนูๆฟังลุงฟังอาฟังพี่ไว้ให้ดีนะครับ มันโอเคอยู่เข้าใจอยู่ชีวิตณเวลานั้นแต่ว่าถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนี้ลูกหลานท่านก็แชร์ไปฝากลูกหลานด้วยนะครับว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับพี่จ่าก็เน้นย้ำนะไม่ได้ว่ามันไม่ดีแต่ถ้าใครที่อยู่เป็นอยู่ได้นะครับรู้จักการใช้ชีวิตแบบ ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับก็อยู่ได้เน้นย้ำคือพยายามประหยัดก่อนรอดูสถานการณ์ไปก่อนว่า ค่าครองชีพของท่านเงินเดือนของท่านน่ะมันเพียงพอที่จะใช้จ่ายอย่างอื่นหรือไม่นะเอาตัวเองให้รอดแต่ละเดือนไปก่อนนะครับหรือถ้า ลูกหลานมีครอบครัวมีฐานะที่ดีอยู่แล้วก็แล้วแต่นะครับก็อาจจะเข้าไปเพื่อเป็นหน้าเป็นตาเท่านั้นเองมีอาชีพหลักอาชีพ รองรับเราอยู่แล้วเบื้องหลังก็ถือว่าโอเคนะครับค้าขายอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็การจะแถมให้หมดเลยคลิปนี้นะครับการปฏิบัติตัวของผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดีทำยังไงให้นายรักนะครับ หนึ่งละเราต้องเป็นลูกผู้ชายอย่างแท้จริงอย่าเป็นนิสัยผู้หญิงนะครับเข้าร่วมกลุ่มนินทาคนนั้นคนนี้นั่นคือสร้างนิสัยตัวเองที่ไม่ดีแล้วเห็นกลุ่มนี้อยากเข้าหาเขาต้องพิจารณาด้วยว่ากลุ่มนี้เขาทำอะไรยังไงคนเรามันบังคับไม่ได้แม้กระทั่งตัว พี่จ่าเองเนี่ยจะเข้ากลุ่มคนอื่นไม่ได้เพราะว่าพี่จ่าเป็นคนที่ไม่ค่อยนินทาคนไม่ค่อยว่าคนแล้วแต่มึงแล้วแต่มึงแล้วแต่เองใครจะมองอย่างพี่จ่าอย่างพี่จ่าไม่สนใจเพราะจะเน้นเอาตัวรอดของตัวเองนะครับเน้นทำธุรกิจตัวเองเพราะว่าเราเจอทางที่ดีแล้วนะครับอยู่โลกภายนอกนะครับพอจะมีเวลามีโอกาสเราก็ไม่ค่อยแต่พี่จ่าชักชวนน้องๆหลายคนนะเข้ามาวงการของพี่จ่าเนี่ยหลายคนก็เติบโตนะครับหลายคนไปกับพี่จ่าเนี่ยได้ตังค์ 4-5 พัน 2-3 พันอย่างเงี้ยเขาดีใจมากเลยนะครับไปกับพี่จ่าเนี่ยได้งานพี่จ่าพยายามสอนพยายามแนะนำน้องๆแต่บางคนก็ ทำไม่สำเร็จไม่ต่อเนื่องก็จบไปนะครับก็ไปอยู่คบกับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มนี้เราลองเป็นตัวของตัวเองนะครับ คำสั่งผู้บังคับบัญชานะครับมีไว้อะไรเขาเรียกอะไรเอามีไว้ สนองห้ามเสนอ นะครับไม่ใช่ว่าอุ้ยนายสั่งปุ๊บแล้วกูคิดต่อต้านคิดอยากสนองเสนอนี้เพิ่มเติมเข้าไปไม่ควรกระทำนะครับไม่ควรทำพี่จ่าเป็นผู้บังคับบัญชามาก่อนนะครับแม้กระทั่งเป็นผู้บัญชาของทหารหรือนักเรียนในสิบหรือน้องๆหรือแม้กระทั่งพลเรือนในกิจการพี่จ่ามีลูกน้องหลายสิบคนเลยนะครับควบคุมเขาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราเองเป็นผู้บังคับบัญชาระดับหนึ่งเนี่ย เราต้องทำงานให้เป็นก่อนที่เราจะสั่งงานใครเราต้องทำตัวอย่างให้เขาเห็นให้เขารู้สึกเกรงใจเรารู้สึกว่าเฮ้ยนายกูทำได้กูต้องทำได้ กู ติดดินนายกูถึงลูกถึงคนนะครับเขาจะได้มีความขยันนะเพราะฉะนั้นการเข้าไปอยู่ใน ระบบราชการเนี่ยพอเราจะเป็นนายคน ต้องทำอะไรให้เป็นก่อนนะครับต้องตีโจทย์หรือ ทำทุกอย่างให้ไม่ได้ก่อนที่เราจะสั่งเขานะครับและถ้านายสั่งเรานะครับสนองทันทีห้ามเสนอ ยกเว้นเขาขอความเห็นเราเท่านั้นนะครับนั่นคือจะทำให้นายรักนะครับไม่ใช่ว่าปุ๊บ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  ต่อต้านเลยนะครับเอาอย่างนี้ไหมครับเพิ่มอย่างนี้ไหมครับเขายังไม่ถามเราเลยห้ามเด็ดขาดนะครับน้องๆลูกหลานจำไว้ด้วยนะครับแล้วก็การสังคมคบกลุ่มคบได้เข้าได้ แต่อย่าไปอื้อหืออะไรเขามากมายเพราะว่าหนึ่ง วันใดวันหนึ่งกลุ่มนี้แตกเราแตกเราจะไปอยู่กลุ่มอื่นการว่ามันมีเกิด ความอิจฉาริษยากันแล้วก็เกิด การฆ่าน้องฟ้องนายกันเกิดขึ้นมานะครับทำตัวให้เป็นกลางให้มากที่สุดนะครับใครจะมองเรายังไงช่างมันนะครับเทวดาไม่เห็นแต่นายเห็นพี่จ่าผ่านมาหมดแล้วนะครับบางคนเขาเห็นเราทำงานจริงจังอยู่แล้วใช้อะไรทำเลยนะครับอย่าไปขี้เกียจอย่าไปอู้มันมีเวลาว่างเยอะแยะทหารน่ะจริงๆมันไม่ได้เหนื่อยทั้งวันทั้งปีหรอกครับ มันมีเหนื่อยช่วงเวลาที่ไปฝึก นะครับช่วงออกฝึกหรือว่าช่วงพัฒนานะครับยุคนี้มันไม่ใช่ยุคสนามรบแล้วนะครับมันเป็นช่วงของการพัฒนาหน่วยตัวเองนะมันมีเวลาเยอะแยะมากมายพี่จ่าถึงเอาเวลานั้นไปสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองนะครับ การเข้าวงเข้าเวรอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้มันถูกต้องนะครับมันไม่เหนื่อย มันไม่ได้อดนอนขนาดนั้นมันสลับกันอยู่แล้ว2 ชั่วโมงสลับ2 ชั่วโมงสลับกันอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เราฐานะผู้บังคับบัญชานะครับเราก็ดูแลพลทหารไปน้องๆ สักวันหนึ่งวันนี้น้องๆอาจจะ ได้ยินได้ฟังหรือคลิปนี้อาจจะฝังไว้จารึกไว้ ยาวนานจนกว่าคนจะมาค้นพบคลิปพี่จ่าแล้วเอาแนวทางพี่จ่าเป็น คำแนะนำแล้วกันนะครับคำเตือนคำสอนน้องนุ่งลูกหลานอย่าทำตัวไปขวางโลกนะครับแต่ก็อย่าไป ตามโลกมากเกินไปนะครับทำปฏิบัติหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะตามเวลาพอเรามีรุ่นน้องเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นมาเนี่ยมันก็จะสอนเขาได้นะครับไม่ใช่ว่าคน อย่างพี่จ่าอยู่เนี่ยนะครับคนเห็นแก่ตัวมันเยอะมีทุกที่นะครับนิสัยผู้หญิงเยอะมากมายวันๆไม่ได้ทำหาเลยนั่งคุยกันพอถึงเวลางานก็เลี่ยงหลบนะครับเป็นธรรมชาติพี่จ่าต้องออกหน้าสละตัวเองตลอดและเป็นคนที่ไม่อู้นะครับทำงานเต็มที่ทำหน้าที่เราให้จบ เวลาเราพักเจอนายมานายมาเห็นเราพักก็เรื่องของเขาไม่ต้องสนใจเรารู้ตัวเราเองว่าเราทำงานแค่นั้นเองนะแม้กระทั่งพี่จ่าออกมาเป็นนายคน นะครับพี่จ่าก็ยังทำงานนะครับ พี่จ่าเป็นผู้จัดการคุณพ่อ ผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยพี่จ่าก็ทำงานเหมือนคนสวนเหมือนกันทั่วๆไปก็ทำให้เขาเห็นทำให้เขารู้ว่านายทำ ลูกน้องก็ต้องทำนะครับมันเป็นอย่างนั้นนี่คือนิสัยพี่จ่านะไม่ใช่ว่ากูจะชี้นิ้วอย่างเดียววันไหนเราไม่มีงานแล้วก็นั่งพักเราก็อยู่คิดไปวันไหนเรานึกอะไรออกอย่างพี่จ่าปลูกต้นไม้ที่ทะเลเตเนี่ย ถึงเวลา ที่เราคิดได้ร่างกายเราพร้อมเราทำเลย นะวันไหนเราเหนื่อยเราก็พักใช้สมองคิดว่าเราจะทำอะไรต่อ คิดว่าเราจะทำอะไรที่มันดูดีที่มันดูแล้ว ให้ลูกค้าเข้ามาเห็นมาดูมาแล้วสนใจนะคอยฟังนโยบายจากคุณพ่อเท่านั้นเองนะครับเขาสั่งมาพี่จ่าก็ต้องทำทันทีแต่ว่าพี่จ่าได้อิสระเรื่องความคิดนะครับคุณพ่อแม่ให้พี่จ่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวตัดสินใจเองทำอะไรเองได้ทุกอย่างขอให้มันเกิดประโยชน์กับสถานที่นะครับก็ นั่นแหละคือวิสัยของผู้นำที่เราทำงานเป็นแล้วเขาไว้วางใจเราอยู่แล้วเขาก็เลยปล่อยให้เราอิสระเรื่องการคิดเพราะพี่จ่าทำงานเป็นนะครับทำงานเป็น ใช้คนเป็นแล้วก็ทำงานเองด้วยนะครับแม้กระทั่งการฝึกฝนอะไรต่างๆทำเอาง่ายๆคือเราต้องพยายามหาความสามารถของตัวเองออกมาให้ได้นะครับไม่ใช่จะเป็นหน้าเดียวอย่าเขาเรียกอะไร รู้ทุกเรื่องยกเว้นงานในหน้าที่ ข้อนี้ เปลี่ยนคำพูดนี้ใหม่เลยนะครับอย่ารู้แค่งานในหน้าที่ ไม่งั้นคุณก็จะมีแค่สมองแค่ตรงนั้นแหละคุณต้องพัฒนาตัวเองไปทางที่อื่นเพื่อเอาตัวรอด นะครับอันนี้ก็พี่จ่าฝากไว้ตรงนี้นะครับสำหรับน้องๆนุ่งๆลูกหลานแล้วก็พี่ๆที่พี่จ่ามาทำคลิปนี้เพราะว่ามีรุ่นพี่ถามพี่จ่ามานะครับรุ่นพี่จะเกษียณอยู่แล้วเพราะเขาไม่เคยลาออกการลาออกมีแค่ครั้งเดียวนะเพราะฉะนั้นบนคนที่ลาออกไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในโลกโซเชียลนะครับอาจจะไม่ได้ไปแชร์ประสบการณ์ไม่ได้มาบอกว่าจะต้องทำอะไรยังไงพี่จ่าก็เอาประสบการณ์นี้มาแชร์ให้พี่น้องได้ฟังเพราะพี่จ่าอยู่ในโลกโซเชียลอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นทหารจริงๆและได้ลาออกมาจริงๆก็เลยเอาขั้นตอนนี้มาแนะนำมาบอกหลายๆคนอาจจะยังงงๆอยู่นะพี่จ่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบัญชีอะไรทั้งสิ้นเพราะพี่จ่า ชอบทำงานภาคปฏิบัติ ใช้แรงเป็นคนบ้าพลังนะครับทำงานแบบนี้อยู่กลางแจ้งตากแดดลุยเต็มที่ถึงเวลาเราก็พักนะครับทำงานให้มันจบตามภารกิจที่ผู้บัญชามอบหมายมาให้เราเท่านั้นเองนะครับ ถึงเวลาก็ใครอื่นจะกลั่นแกล้งเราก็เรื่องของมันเดี๋ยวกรรมมันตามคืนมันเองนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับที่นี้จากลาไปก่อนนะเห็นเป็นประโยชน์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ให้ถึงลูกถึงหลานท่านจะได้เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมกัน การปรับตัวให้เข้ากับสังคมได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ เจริญพร